ของเคอรี่ถามว่า เดี๋ยวนี้ไม่เห็นสั่งกล่องเลยไม่มาส่ง พี่ว่าก็สั่งอยู่นะแต่ว่าไม่น่าจะขนส่งอื่นมาส่งเปล่า คนที่ชอบยกถ้วยนะเก่ง
คนที่เหมือนทอมทอมหน่อยปะ
ไม่ผู้ชายนะ
ที่ว่าคน
ผู้ชายตัวสูงๆนะที่ผมให้ตังค์เขาตอนนั้นน่ะ
พี่พี
คุณสวัสดีค่ะ
นี่ครับ
ใช่ปะ
ไปเลยเหรอ
ไปเลยสิ ไป
มาสวัสดีคนเถอะเร็วเขารอพี่น่ะ
พี่พิมพ์
พิมพ์
พี่ว่าก็สั่งอยู่นะ
อุ้ย น่ารัก
พิมพ์เดี๋ยวลืมกันไกล
2
อะ
4 5
สรุปสำหรับคอนี้นะคะถ้าใครอยากได้จริงๆอ่ะหนูว่างานมันแบบ งานมันเหมือนปูนปลาสเตอร์อ่ะ นึกออกปะ
6
ดูดิใช่ไหมมันเหมือนปูนปลาสเตอร์ มันไม่ใช่งานแบบโมเดลที่แบบเหมือนหล่นแล้วแตกได้อ่ะพี่เก่งใช่ไหม
อืม เซรามิกหรือเปล่าเซรามิก
เหมือนปูนอารมณ์แบบจับแล้วมันแบบมันไม่ได้สบายมือมากอ่ะ
อืม อ๋อ น่าจะ ปัดเหมือนปู
เหมือนปูนปลาสเตอร์อ่ะอารมณ์ที่เราจับอ่ะ
6 2 7 2 6
นะสำหรับงานนี้นะคะถ้าใครแบบ
2 5
เฮ้ยอยากได้แต่ว่าถามว่าตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่น่ารักอยู่ สีสันอะไรเงี้ยก็แบบกลางๆ รถติดไหม
ไม่
หรอทำไมพี่อยากไปกินบาร์บีคิวเล่าให้ฟังจริง
พี่อยากกินไม่งั้นพี่จะไม่มีอะไรกินที่นี่
พี่พูดแบบน่าสงสารอ่ะพี่ทำให้บุ๋มดูแย่เหรอ
พี่ไม่มีอะไรกิน <laughs>
บุ๋มยังไม่ได้กินข้าวเลยบุ๋มรอพีทนานมากพีทบอก20 นาที ทุกคนบอกตอนนั้นเมื่อนานมากก่อนที่บุ๋มจะมานั่งแกะกล่องทั้งหมดจนหมดเนี่ยก็คือครึ่งชั่วโมงแล้ว
ใช่เหรอ
ไม่ใช่เลยโกหก
<laughs>
แล้วพี
ทุกคนรอนานเหรอครับ
ทมาถึงพี่ก็พูดให้บุ๋มดูแย่อ่ะ
พี่ไม่ได้พูดให้บุ๋มดูแย่เลย
พูดแบบนี้มันต้องมีปลอบขวัญแล้วล่ะ
บอกขวัญอะไรเหรอ
วันนี้เอาเป๋าตังมาปะเนี่ย
เอามา
วันนี้ขายของปะ
ก่อน 18.00 ใช่ครับ
พี่ขายของไหมคะ
ไม่ได้ขายงานไปกินข้าวข้างนอก
แล้วไม่กลับมาขายแล้วเหรอ
ไม่ขายแล้วต้องขายของเหรอถ้าขายของก็ต้องไม่ออกไป
ทำไมอ่ะมันยังไม่ได้ขายตอนนี้
วันทำงานมันพีคไงผม
จะไปกินบาร์บีคอนที่ไหนคะ
ไม่รู้ ไม่ถ้าขายของก็ต้องเตรียมรหัสแล้วก็ขึ้นตอนทุ่มหนึ่ง เราไปกินข้าวไม่ทัน
เอาไงจะได้ให้พี่เก่งเขากลับบ้าน
หนูมีของไหมคะ
นี่ไงยายจุ่มเตรียมเสื้อไว้ประมาณ500ตัว
500ตัว
ไม่ใช่ปัญหาค่ะเก็บได้
ทุกคนอยากให้ไปกินข้าวหรือว่าขายของครับ
ไปกินเถอะก็บอก
<laughs>
มีบาร์บีคอนบุฟเฟ่ต์วันนี้งั้นต้องกินวันนี้ก็ไปกินนี่ไงคาซิโอก็แค่นี้เอง พี่คิดว่าจะไปพี่จะไปห้างเหรอ
กินข้าวแล้วก่อนนะ ไม่รู้ตอนแรกไม่รู้ว่าไปที่ไหน ขายของ <laughs> แล้วทุกคนไม่ให้ไปกินข้าวเหรอครับ
พีทเนี่ยแหละมันเสียเวลาตอนพีทลีลาว่าพีทจะตัดสินใจว่ายังไง
ตลกอ่ะ ไป ขึ้นรถกัน
เราไปเราขายไหมหรือยังไง
ขายทุกคนให้ขายของใช่ไหมครับ ไม่มีทองด้วย
พี่จุ๋มอันนี้หนูฝากทิ้งนะ กล่องนี้ที่อยู่ข้างนอก โอ๊ยอย่าเด็กแกล้งทำไมเนี่ย ฮะ
อันนี้แกะได้ไหม
ไม่ได้
นี่ไม่ได้เหรอ
ไม่แก
เขาไม่ให้แกะครับ
พี่จะเอาเหรอ
นี่ไงมีอันนี้
พี่พีเห็นไหมพี่ลีลาแหละค่ะ
ไปแล้วนะไปแล้วนะครับไม่ลีลาแล้ว
เอาไง เอาหลบก่อนงั้นยืนนั่งพูดไปก่อน
ห้องน้ำไหม
เข้าทำไม
เสร็จแล้วเหรอ เชือกไปกินปาร์บีคอน
ตอนนี้ก็ไม่ได้เข้าเราเนาะ
นี่บอกให้ไปกินแล้วรีบมาขายด้วย
ก็ใช่ไงถ้าเกิดรีบไปกินแล้วมาขายมันก็จะเสร็จจบเนี่ยคือพี่พีต้องไม่ลีลาไงคะ
ไม่ตกอ่ะ ต้องไม่ลีลานะครับ
อ๋อ นึกออกไหมคือมันทำสองอย่างได้แต่อยู่ที่พี่พีจะทำไหมหนูไม่ได้บังคับพี่พี
ทุกคน ใช่ใช่ทุกคนต้องไม่ลีลานะทุก
เปิดกระเป๋าค่ะ
คนต้องรีบเหมือนกันครับ
จะเอายังไงพีช เนี่ย เห็นกล้องเสียเจงแล้ว
กินบาร์บีคอน
เดี๋ยวก็บอกว่าหนูพูดว่าไม่พอเลยหาเรื่อง
<laughs> มีคนบอกว่าให้อ้อนก่อน
เดี๋ยวก็อ้อนเองสิ
อุ้ย <laughs> ครับพูดอะไรนะ
แกก็อ้อนเองสิ
ไม่ดีเลยเอานี้ใส่ไปด้วยนะ ไม่ได้อ่ะเอาออก
ตอนคุยอยู่ในโทรศัพท์ไม่เห็นเสียงเป็นแบบนี้เลย
เคไม่ตอนนั้นเครียดอยู่อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยหนู
พี่พีไม่รื้อของหนูสิคะตอนหนูไปบ้านพี่หนูยังไม่รื้อของพี่พีเลยนะ
ค่ะ โอเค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 
แล้วพอวันนี้พี่พีมารื้อของหนูทำไม
ก็ให้ทุกคนได้เห็น
ว่า
ว่ามันคืออะไร
พี่เก่งคะหนูไม่เคยรื้อของบ้านพี่พีเลยนะจับไม่ยังไม่จับเลยเวลาเข้าบ้านไปหนูนั่งอย่างเงี้ย
แต่คิวก็รื้อของเรา
นะ
แต่เข้ามาแล้วรื้อของหนูมันแปลว่าอะไร
ไม่เขาแค่ขอดูว่ามันคืออะไร
พี่พียังไม่ขอหนูค่ะ
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ พอดูสิคะ
ดูแล้ว
อืม
<laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจริงๆเราลงไลฟ์เลยไหม
แล้วเดี๋ยวก็กลับมาพี่เก่ง
อ๋อเราเดี๋ยวเราเปิดทิ้งไว้เดี๋ยวกลับมารอได้ไหมครับ
อะไรถ่ายรูป
หรือว่าถ้ามันไม่ลำบากก็ถ่ายรูปตัวอย่างหนูส่งค่าให้
อะไรนะ อะไรอ่ะ
คุณ
ได้
แต่ถ้าแบบมีอย่างอื่นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ค่อยทำ
เดี๋ย วเราเปิดไว้แล้วเรากลับมาเนาะทุกคนรอไม่เกิน2 ชั่วโมงครับ
ทำไมกลิ่นเสื้อมันยังใหม่อยู่มันมีพิรุษนะเราเปลี่ยนเสื้อมาหรือเปล่า
รู้ได้ไง
ฮะ
รู้ได้ไง
ยังไงเล่าดิพี่พี แปลกว่ะ
เปลี่ยนมาเมื่อกี้นวดอีกหน่อยได้ปะ
ไปเปลี่ยนที่ไหน
ไปเปลี่ยนในลุช
เอาข้างไหน
อ๋อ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  พอแล้ว
เอาพอแล้วเหรอ พอแล้วเหรอ
พอแล้ว
ทำไมอ่ะพี่พีท พี่พีท พี่พีทนวดให้ไง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เก่งตัวทำไมพี่พีท
ไป
แบตฉันหมดไปอย่างวันนี้
พี่พีท
อะไรนะ
เพลงฉันเปิดเพลงแบตฉันหมดไปอยู่
เฮ้ย
ปิดเลยเหรอปิดเลยไหม
ปิดเจอกันนะคะที่ Factory นะคะ สีครามท้องฟ้าสีครามนะคะมองเห็นปลาสดใส
จบยัง
จบไปแหละ
โอเค